tvpool live ช่วง Talk of the Town
สนับสนุนโดย
แป้งมิสทีน Number One เพอร์โก
รองเท้าโมโนโบ น้ำยาปรับผ้านุ่ม Fresh and Soft สบู่ไหมทองสูตรมังคุด สเปรย์น้ำหอมปรับอากาศคูสเตรานาโนแอคทีฟ
ส่งรุ่นรับกับเอสเปรสโซ่ปีสองรุ่นเที่ยวยูนิเวอร์แซลสิงคโปร์ meet and greet กับปอทฤษฎีรับของรางวัลกว่า เจ็ดแสน บาทค่ะ
ค่ะ เพียงส่งซองเปล่าร่วมกาแฟสอดไส้เอสเปรสโซ่นะคะ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะหมดเขตสามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะ ได้เวลามาเคลียร์ประเด็นร้อนๆกันแล้วค่ะ กับช่วง Talk of the Town ค่ะ
ถือเป็นประเพณีอันดีงามที่สืบสานกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วล่ะค่ะ เมื่อน้ำนองล้นตลิ่งก็พาให้นึกถึงประเพณีลอยกระทงแล้วล่ะค่ะ
ลอยกระทงก็ถือเป็นประเพณีที่ดี
เรารู้สึกว่าเราชอบนะลอยกระทง มันเวลาที่เห็นกระทงมันลอยไปอย่างเงี้ยมันจะมีแสงเทียนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
วันที่ ยี่สิบเอ็ดนี้วันอาทิตย์วันหยุดพอดีนะคะ ก็คงไปลอยกับที่บ้าน
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ plan เลยเนี่ย ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปอยู่ตามงานลอยตามงานอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
ยังมีความเชื่อว่าเราเราเหมือนกับว่าเราขอกับพระแม่คงคาสิ่งไม่ดีอะไรในที่ผ่านมาเราก็บอกว่าเออขอให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าไป
เพราะพอถึงวันเพ็ญเดือน สิบสอง ก็จะมีบรรยากาศของแสงเทียนและเสียงประทัดซึ่งบ่งบอกถึงเทศกาลแห่งการขอขมาพระแม่คงคาและเหล่าดาราก็ขอควงคู่ออกมาลอยกระทงกันด้วยล่ะค่ะ
ลอยกระทงที่หน้าบ้านทุกปีค่ะ จริงๆมันไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราไปไปที่ไหนอะไรยังไงมันขึ้นอยู่กับว่าใครที่เราไปลอยด้วยมากกว่า
ลอยขายบ้านแล้วก็ลอยที่โรงเรียนลูกค่ะ แล้วลูกก็จะใส่ชุดไทย
ลอยกระทงนี่ถือว่าเป็นประเพณีที่น่ารักนะคะ คนไทยมีชีวิตอยู่คู่กับแม่น้ำมาตลอดเลย เอ่ อเราใช้ประโยชน์แล้วก็ทำผิดกับแม่น้ำเยอะแยะก็มีพิธีขอขมากัน แล้วก็มีการรื่นเริงกันด้วยเลย มีจุดพลุมีประทัดกัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสุขต้องระวังอันตรายด้วยค่ะ
ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมที่ถือได้ว่าเป็นมรดกของประเทศไทยเรา
ชอบมากกับการทำกระทงใบตองหนึ่งคือภูมิใจสองคือรักษาสิ่งแวดล้อม
มันเป็นวันประเพณีไทยที่ควรจะอนุรักษ์ไว้
มีวัยรุ่นขับมอเตอร์ไซค์ปาระเบิดประทัดใส่คือเล่นอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมก็เล่นก็ต้องพยายาม save ตัวเองด้วย
อยากให้ลูกหลานชาวไทยช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานให้ประเพณีดีงามคงอยู่แบบนี้ตลอดไป tvpool live ก็ขอร่วมสืบสานด้วยคนนะเจ้าค่ะ
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่ง
วันหยุดแบบนี้นะคะ ถ้ามีแต่
ค่ะ
tvpool Live ก็เหมือนจะขาดอะไรไปนะคะกบ
โอ้โห อยู่แล้วล่ะค่ะพี่เนทต้องมีทีวีพูล
ใช่แล้ว
Tonight ด้วยค่ะ ถึงจะครบเครื่องค่ะใครจะคว้าอันดับหนึ่งทีวีพูลโพลนะคะนางเอกยอดนิยมประจำสัปดาห์นี้
ค่ะ
ติดตามได้เลยค่ะสามทุ่มสิบนาทีค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอมิน่าคอลลาเจนค่ะธุรกิจขายตรง
ค่ะ
Neo Life จี เอส Battery ค่ะ
กาแฟดีทอตาคิวไบรท์ค่ะเครื่องสำอาง บี เอส ซี ปนัดดาค่ะ และผลิตภัณฑ์ดูแลส้นเท้า แอล จี Plus ค่ะ ข้อคิดติดท้ายในวันนี้นะคะ ข้อบกพร่องที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตของเรานะคะ ก็คือการมองโลกในแง่ร้ายค่ะ แล้วก็ไร้เหตุผลค่ะ
ใช่ค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้ง tvpool Live และ
ค่ะ
ที พูล Tonight ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปด้วยความรักและความสามัคคีที่มีต่อประเทศชาติเช่นเคยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
T V Pool Live.